Precast <sighs> เจาะยากเหลือเกิน สวัสดีครับทุกคนที่ติดตามช่อง Roll Life หลังจากที่กิ๊กซื้อบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะติดตั้งแอร์ที่บ้าน ผมเลยจะพาทุกคนมาดูช่างแอร์ที่ใช้สว่านกำลังจะเจาะกำแพง precast ครับ ซึ่งบ้านทาวน์โฮมส่วนใหญ่สมัยนี้ก็ล้วนแต่สร้างด้วยกำแพง precast เป็นหลักนะครับ และไอ้กำแพง precast มันก็ค่อนข้างที่จะเจาะยากครับผม อย่างที่ผมกำลังจะให้ทุกคนดูนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยทีเดียวครับ ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้นะครับช่างก็กำลังเจาะผนัง precast นะครับ ในระหว่างนี้ผมจะมาอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับผนัง precast นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักว่าผนัง precast มันคืออะไร ผนัง precast ก็คือผลิตภัณฑ์คอนกรีตสำเร็จรูปครับ ที่หล่อออกมาจากโรงงานเพื่อนำไปก่อสร้างบ้านนั่นเอง บ้านส่วนใหญ่ที่ใช้ผนัง precast ส่วนมากก็จะเป็นพวกหมู่บ้านจัดสรรนะครับ เป็นรูปแบบบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม บ้านแฝด หรือคอนโดมิเนียมต่างๆ อาคารต่างๆนะครับ ข้อดีของมันเลยเนี่ยก็คือตอบโจทย์ได้ทั้งงานภายนอกแล้วก็งานภายในนะครับ เพราะว่าสามารถกำหนดรูปแบบที่ต้องการขนาดได้เลยนะครับผม แล้วก็ทำให้ประหยัดค่าแรงในการติดตั้งนะครับ อ้าวเหนียวนะใช่ไหมมึง โอ้โห เจาะกันมาตั้งนานนะครับ ไม่ทะลุสักที นะครับ มันมีการสะบัดด้วยนะครับผม ช่างเนี่ยมือก็ต้องนิ่งสุดๆเลยนะครับ สะบัดมาข้อมือแตกมาไม่รู้นะ <laughs> ไม่นะครับ ช่างเขาข้อแข็งนะครับผม ดูครับ เอาจะทะลุไหมเนี่ย ใกล้ละ ออกมาสิวะ โอ้โห มันโผล่มานิดนึงแล้ว เอาครับ ค่อยๆครับผม จังหวะนี้ครับ ต้องนิ่งๆนะครับ งานจะได้ออกมาสวยๆนะครับผม โอ้โห ตอนนี้ฝุ่นปูนนี่มันกระเด็นเข้าหน้าผมนะครับ เละไปหมดแล้วครับ ตอนนี้แสบตามากๆ แต่ก็ต้องทนฝืนครับ เพื่อวิดีโอที่สมบูรณ์แบบ เพื่อทำให้ทุกคนได้ดูนะครับผม โอ้โห ทุ่มทุนจริงๆ โอ้โห บินเข้าหน้าผม ฮ่า เสร็จสักที โอ้โห เข้าหน้าแบบ
ไม่ต้องกลัวแล้วเข้าอยู่แล้ว
นี่นะครับ เจาะเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาเท่าไหร่ ครึ่งชั่วโมงเหรอพี่ ครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่นะ
แข็งไม่แข็งเล่นดอกผมหักนะครับ
โอ้ เนี่ยนะครับ ดอกหักเลยนะ เมามันออก โอ้โห เนี่ย เป็นก้อนเลยนะ โอ้โห นี่ดู อือหือ สวยงามเลยครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ นี่ครับ เจาะผนัง precast มาดู เปิด หน้าเป็นฝุ่นเลย precast เจาะยากเหลือเกิน